ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ อี พี พี
หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจองลูกคอดีเหลือเกินท่านผู้ชมครับต้องร้องเพลงกันหน่อยครับความรักแบบนี้ฮะคุณพี่ครับอย่างนี้ฮะแวะมาถึงร้านคุณพี่แล้วปัญญาคาเฟ่แบบนี้ครับมีเมนูไหนที่แบบมันเกี่ยวข้องกับเทศกาลความรักวันวาเลนไทน์บ้างครับ
แน่นอนครับถ้าอากาศบรรยากาศความรักแบบนี้มันต้องนึกถึงสตรอเบอรี่สด
โอ้ย
นะครับวันนี้เราเสิร์ฟสามเมนูด้วยกันหนึ่งเป็นสตรอเบอรี่ครีมโยเกิร์ตเสิร์ฟพร้อมคู่กับฟองดูที่เป็นช็อกโกแลตสดไปชุบช็อกโกแลตหลังจากนั้นเราก็มีเครื่องดื่มสูตรพิเศษของทางร้านก็เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้
โอ้โห
ใช่ โดยใช้ครีมโยเกิร์ตที่ดีต่อสุขภาพผสมกับลูกสตรอเบอรี่สดๆตามด้วยสตรอเบอรี่เข้มข้นนมสูตรพิเศษของทางร้านปั่นให้เข้ากันโดยเทใส่ถ้วยใสคนไทยผลิตมั่นใจคุณภาพหลังจากนั้น on top ด้วยสตรอเบอรี่สดอร่อยฟินสุดๆเลยครับคุณแจ๊ค ปัญญาคาเฟ่ครับอยู่ตั้งอยู่ที่ถนนสุริยะตัดกับถนนชวลานัยครับ
รายการเราก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆครับจาก อี พี พี ครับมอบให้คุณพี่ไปเลยครับถามหน่อยคุณพี่ถ้วยเนี่ยสั่งซื้อที่ไหน
อ๋อร้านอึ้งเล้งครับผม
โอ้ยไปมอบรางวัลกันเลยครับตอนนี้ฮะเราอยู่ที่ร้านอึ้งเล้งอุบลแล้วเรียบร้อยครับรับมอบไปเลยครับ สองพัน บาทร้านไหนนะฮะที่มีผลิตภัณฑ์ของ อี พี พี ครับแล้วก็มีป้ายสแตนที่มีรูปพี่ตี๋อ้วนแบบนี้นี่นะครับผมรับไปเลยครับ สองพัน บาทจ้า
อี พี พี บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
โอ้โหนี่หมูได้แกมานี่ดีเลยไม่ได้เก็บค่าคุ้มครองหมู่บ้านนี่มานานแล้วเดี๋ยวดูเดินไม่กี่หลังเนี่ยเห็นไหมได้มาโอ้โหใช้ได้เลยน้องขอบใจมาก
โอ้ยไม่ต้องห่วงเลยครับเนี่ยแถวเนี้ยผมเป็นคนคุมเนี่ยจะบอกว่าต่อไปในหลังนี้เลยดีกว่าได้ข่าวว่าเมียบ้านหลังนี้นะทั้งขาวทั้งสวยทั้งหมวยทั้งอึม ทำไมจ่ายวันนี้ได้เอามาขัดดอกแน่
หลังไหน
หลังเดียว
นี่มันบ้านพี่
ฮะบ้านพี่
นั่นเสียงมาเลย
แค่เสียงก็สวยแล้วโอ้ผอมเลยเฮ้ย
นี่เมียพี่ไง
อ๋อ
จะขัดดอกไม่เหรอ
ผมว่าขัดพื้นนี่ครับพี่
แท็กพลันยูเคยเจอมาแล้ว ไปก่อนละไม่สนใจแล้ว
เอาพี่ตี
เออคุยกันเองแล้วกัน
โอ้ติดเป็นตุ๊กแก
ไปด้วยสิ
พี่พี่ตีพี่
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดยอย่าทิ้งถุง อี พี พี มีค่าใบละสองบาทใช้แลกซื้อสินค้า อี พี พี
อ่าอยากได้ส่วนแบ่งอันนี้
อ้าวแน่นอนอยู่แล้วครับผม
พี่เตรียมไว้แล้วช่วยเก็บค่าคุ้มครองอ่ะเอาไป
อะไรพี่ตี๋อ้วน
แกชื่ออะไรอ่ะ
หมู ธีรภัทร
ก็นี่ไงพี่ให้ทีละพัดเดี๋ยวตอนเย็นพี่ให้อีกพัดหนึ่งเป็นสองพัด
ก็เป็นหมูธีรภัทรพัด พี่ตี๋อ้วนนี่ไม่ตลกก็ยังหน้าตบอีกนะครับเนี่ย
ค่าจ้างเนี่ยวันนี้เป็นหมูห่อไข่ทงคัทซึโอเคไหม ทานเลยดีกว่าคุณหมูเอาเลยจัดการเลย
อ่ะ
วันนี้ให้ของตอบแทนไปก่อนครับเป็นถ้วย อี พี พี เพชรไดมอนด์หนึ่งกระเช้า
โอ้โห
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์รวมทางรายการมอบให้อีกหนึ่งชุดนะครับ
ขอบคุณครับผม
ตรงนี้มีสองแผ่นป้ายครับน้องหมูนะครับป้ายที่หนึ่งเป็นถ้วย อี พี พี เพชรไดมอนด์นะครับป้ายที่สองนะครับเป็นกล่องใส อี พี พี
ครับ
เลือกดีๆนี่คุณจะได้หม้อสุกี้ออโต้ใช้ต้มและย่างได้พร้อมกันแต่ถ้าคุณเลือกพลาดนี่
อืม หม้อ
จิ้มจุ่ม <laughs> คุณไปหาอะไรลงหม้ออีกแล้วกันลองเลือกดูครับหนึ่งหรือสองนี่ครับ
หมวงครับ
ไม่มี
สอง
สองนะฮะแหมจะมารวมกันอีกแล้วมาดูครับ
โอเค
อี พี พี หม้อ หม้อสุกี้ออโต้ครับ
เออ
ถ้าเกิดเลือกฝั่งนี้นะครับก็จะได้แค่หม้อธรรมดาไปเท่านั้นเองนะครับ
เห็นไหม ช่วงนี้แม่ชอบกินจิ้มจุ่ม
แหมโชคดีจริงโชคดีโชคดีโชคดีอ่ะ
ครับ
ยินดีด้วยนะครับโอกาสหน้ามาเยี่ยมใหม่นะ
โอ้ยยินดีครับ
นะขอบคุณน้องหมูมากครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับไปสนุกกันต่อนะครับ
ขอบคุณครับ
ร่วมสนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย เครื่องใช้ไฟฟ้าออตโต้หนึ่งทางเลือกเพื่อคุณ น้ำมันพืชหยกมีหยกติดครัวแล้วคุณจะติดใจ ถ้าเกิดว่านึกถึงไข่เยี่ยวม้านี่คุณผู้ชมนึกถึงเมนูอะไรผัดกะเพรากรอบไข่เยี่ยวม้าโจ๊กฮ่องกงไข่เยี่ยวม้าหรืออาจจะเป็นยำไข่เยี่ยวม้าแต่วันนี้นะครับผมจะให้คุณผู้ชมลืมเมนูเหล่านั้นไปเพราะว่าผมพามาร้านนี้ครับเขามีก๋วยจั๊บไข่เยี่ยวม้า ช่วงต่อเตี๋ยวเดี๋ยวเดียวอร่อยกับฟ้าไทย มาแล้วเจ้าของร้านก๋วยจั๊บนะครับร้านนี้น้องพินสวัสดีครับ
ดีค่ะพี่ตี
ก๋วยจั๊บที่นี่มียศตำแหน่งด้วยเนาะ
เอ๊ยยังไงคะพี่ตี
อ้าวก็มีโพพยามีพยาไง
อ๋อจริงๆแล้วร้านเราเนี่ยนะคะร้านแรกเนี่ยอยู่ที่ถนนโพยาท่าเรือค่ะแล้วก๋วยจั๊บของเราก็ใส่ไข่เยี่ยวม้าแล้วไข่เยี่ยวม้าของเราก็ปลอดสารตะกั่ว
อ๋อ อืม
ทานได้อย่างสบายใจสำหรับหมูกรอบนะคะเราก็มีเทคนิคการทอดที่กรอบอร่อยจริงๆค่ะ
โอ้แล้วน้ำซุปอะไรท่าน้ำซุปเห็นหอมหอม
โอ้โหยิ่งน้ำซุปไม่ต้องพูดถึงนะคะสูตรที่ร้านของเรารับรองไม่เหมือนใครค่ะเราจะใส่เครื่องยาจีนลงไปปรุงกับน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปรสพะโล้ที่ใช้ง่ายไม่ต้องเสียเวลาเคี่ยวนานแต่จะได้น้ำซุปพะโล้ที่เข้มข้นหอมเครื่องเทศมาแต่ไกลหอมอร่อยน่าทานจริงๆค่ะ
ต้องลองแวะมาชิมดูนะครับก๋วยจั๊บหมูกรอบไข่เยี่ยวม้าโพพยาร้านนี้นะครับอยู่ที่
ตรงข้ามมอมหิดลนะคะเข้าซอยศาลายาสามตรงไปสุดซอยเลี้ยวขวาร้านอยู่ซ้ายมือค่ะ
ครับวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยนะครับมอบไปทางร้านไว้ขายดีกิจการรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ซองใช้หมดแล้วอย่าทิ้งนะครับสะสมไว้แลกของฟรีได้นะครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยอร่อยสะดวกประหยัด